แม่กิ่งพาดูความน่ารักตามเคยค่ะ อ้อนพี่ๆได้ตามเคย สำหรับเด็กคนนี้ แม่ทองมานั่งสูงเลยเหรอลูกฮะ อ๋อนั่งโชว์บนถังเลย จะเล่นไต่ถังเหรอแล้วจะกิ้งไหวเหรอเนี่ยฮะ ฮะลูก กิ้งไหวไหม ทองหยด ทองหยดลูก อุ้ยทองหยดของแม่สวยตลอดเลย ไม่ว่าจะปีไหนๆก็สวยเหรอลูกฮะ จะปีไหนๆหนูต้องสวยต้องมาอ้อนพี่ตลอดเลย สาวน้อยของเราค่ะ อ้อนพี่ๆได้ตลอดขอแต่งตัวก่อนแม่จ๋านะลูกนะ ขอแต่งตัวก่อนนะแม่นะ หนูสวยพอหรือยัง สาวน้อยทองหยดของเราค่ะ ความน่ารักของเด็กๆแต่ละคน จะปีไหนๆบ้านเราก็ตะมุตะมิเหมือนเดิมค่ะ ส่วนแม่ลูกคู่นี้ขอประชันโฉม กันค่ะว่าใครสวยกว่ากันระหว่างแม่ลูกนะ แม่ทองมากับทองจันค่ะนะลูกนะ ทองมากับทองจัน ตัวอีกหน่อยตัวก็จะโตเท่าแม่แล้วค่ะ เด็กๆแต่ละคน ทองเพิ่มมาลูก อุ้ยทองเพิ่ม ดูเขาดูเขา เดินก็พุงห้อยเหมือนกันทองเพิ่มของเรา ทองเติม เนี่ยค่ะดูแต่ละคน ยืดตัว ทองหยดยังไม่เสร็จเหรอลูก ฮะ แต่งตัวยังไม่เสร็จแล้วเราอ่ะ ดูความรักสวยรักงามของนาง สวยแล้วลูก สวยแล้ว พี่ทองแท่งจะแต่งตัวให้หนูเหรอใช่ไหม พี่ทองแท่งจะแต่งตัวให้หนูเหรอ อ่ะแต่งให้พี่ทองแท่งซะเลย อ๋อแต่งตัวให้พี่ทองแท่งเหรอลูกอ๋อรักพี่ทองแท่ง รักพี่ทองแท่งแต่งตัวให้พี่ทองแท่ง ความน่ารักความเอ็นดูของเด็กๆค่ะ ตกใจใครทำเสียงดัง ใครทำอะไรเสียงดัง อุ้ยแม่อึ่งอ่างของเราทำอะไรเนี่ย ฮะ ตัวกลมใช่แล้วเนี่ย แม่เสือสาว แม่เสือสาวของเรา ทองมั่นตามอ้อนแม่ได้ตลอดเลยเหรอลูกฮะ โตขนาดนี้จะกินนมแม่ค่ะ วันก่อน ก็แอบกินนมแม่จนแม่นมเปียกหมด นี่เมื่อกี้ก็ทำท่าจะกินแต่แม่ไม่ยอม หลังๆแม่เขาก็จะมีปฏิเสธบ้างไม่อยากให้ลูกกิน แล้วกลุ่มนี้ล่ะลูกกลุ่มนี้ทำอะไรกันหืม อันนี้กลุ่มแม่ลูกแม่กำไลทอง แม่กำไลทองกับทองแท่งแล้วก็ทองมาศ ทองมีทองมาศ เนี่ยค่ะลูกเขาจะโตแค่ไหนกำไลทองเขาก็ยังแต่งตัวให้ลูกเขาอยู่เหมือนกัน ก็จะเป็นชุดใครชุดมันกลุ่มแม่ลูก แม่กิ่งเห็นอย่างนี้แม่กิ่งรู้สึกดีมากๆที่แม่กิ่งไม่ได้พากพวกเขาออกจากกันระหว่างแม่ลูก ครอบครัวใครครอบครัวมันเขาก็รักครอบครัวของเขา แม่กิ่งเห็นแม่กิ่งก็สัมผัสได้ว่า แต่ละคนเขาจะรักกันมากค่ะ แม่ลูกของเขา